กำลังลงทะเบียนครับ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาครับ สองห้าหกแปดครับก็มาเข้า ครั้งที่ครั้งนี้ครั้งที่ร้อยหกแล้วนะครับ คนจะน้อยมากครับน้ำขึ้นเยอะ รอลงทะเบียน ตรงด้านหน้าครับ สมเด็จ พระเจ้าตากสินกับพระนเรศวรนะครับอันนี้ พระนเรศวรครับ พระเจ้าตากสินอยู่ที่หลังกุฏิหลวงพ่อจรัญนะครับ นี่ผมก็มาเข้ากรรมฐานวันที่ สามสิบเอ็ดตุลาถึงวันที่สอง พฤศจิกายนนะครับ ครั้งที่ร้อยหกนะครับ ก็มากราบไหว้กันได้ สาธุนี่ก็เป็นกุฏิของพ่อจรัญนะครับ ก็ มากราบก่อนนะก่อนที่จะ ไปลงทะเบียนเสร็จแล้ว ก็ เดี๋ยวไป ทานข้าวลงทานแป๊บนึงมา วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับสองห้าหกแปดมาเข้ากรรมฐานสามวันวันศุกร์ สามสิบเอ็ดหนึ่งสองพฤศจิกายน หลังจากลงทะเบียนแล้วไหว้หลวงพ่อแล้วก็ มากินข้าวรองท้องนิดหนึ่ง ข้าวลงทานก็ถวาย วันนี้คนน้อยมากเลย ดูดิ คนเพิ่งลง ลำดับที่ ผู้ชายยี่สิบ น้ำขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนั่นเป็นแม่น้ำ นี่ก็เป็น อากาศหนาวฝนตก ฝนตก ฝนตกอยู่ ห้องผู้ชาย หน้าวัดครับ นี่ก็ลงละ อากาศเช้าๆก็นี่อยู่หน้าวัดนะครับ นี่ห้องน้ำข้างหลัง น้ำก็เริ่มลงแล้วครับ จากบันไดเลย หน้าวัดครับ ข้างหลังเป็นศาลา น้ำหน้าวัดนะครับ ลงแล้ว เหลือประมาณแค่นี้ ขึ้นยังไม่ถึงปีที่แล้วนะครับ หน้าวัด นะครับ น้ำขึ้นเยอะเลย หลังจากการปฏิบัติช่วงเช้ามืดครับเช้าก็ตื่น ตีสามกว่าแล้วก็ เข้าทำวัดแล้วก็เดินจงกรม แล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็เสร็จแล้วก็ทานข้าวครับ บริเวณที่พักผู้ชาย
นั่นเอง แล้วถ้าเราทำดีเยอะๆเนี่ยคุณยังไงตกน้ำไม่ไหลตกไปไม่มาทำนี้อาตมาขอการันตี ขอการันตีเลยคุณอย่าหยาบคายอย่าก้าวร้าวอย่าเบียดเบียน อาตมาไม่รู้เรื่องศีลเลย ไม่เคยเข้าวัดใส่บาตรและตอนวันเกิด